แจ้งข่าวด่วน คนไทยกลุ่มนี้ เดือนสุดท้ายแล้ว รีบใช้เงิน เก้าร้อย บาท ก่อนหมดสิทธิ์สิ้นเดือนนี้ เรื่องอะไร ดูด่วน ก่อนจะไปรับชมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ เดือนสุดท้ายแล้ว ใช้สิทธิฟรี กระทรวงแรงงานโดย สำนักงานประกันสังคม แจ้งผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ใช้สิทธิทำฟันฟรี เก้าร้อย บาทต่อปี โดยไม่ต้องสำรองจ่าย สิทธิทำฟันนี้เป็นแบบปีต่อปีเท่านั้น สามารถใช้บริการทันตกรรมเกี่ยวกับการถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน ผ่าฟันคุด ในสถานพยาบาลที่มีสติกเกอร์ สถานพยาบาลแห่งนี้ให้บริการผู้ประกันตนกรณีทำฟัน ภายในสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับการใช้สิทธิประกันสังคมรับบริการทันตกรรม มีดังนี้ หนึ่ง ถอนฟัน อุดฟัน ขุดหินปูน และผ่าฟันคุด สามารถใช้สิทธิได้ในไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อปี สอง ใส่ฟันปลอมชนิดถอดได้บางส่วน จำนวน หนึ่งถึงห้า ซี่ เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาท หากจำนวนมากกว่า ห้า ซี่ เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท สาม ใส่ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปาก หนึ่ง ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากบนหรือล่าง เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน สองพันสี่ร้อย บาท ภายในระยะเวลา ห้า ปีนับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียม สอง ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากบนและล่าง เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน สี่พันสี่ร้อย บาท ภายในระยะเวลา ห้า ปีนับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียม ทั้งนี้ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับสิทธิเมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้ว ไม่น้อยกว่า สาม เดือนภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนวันรับบริการทางการแพทย์ สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนประกันสังคมโทร หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ